สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับสันติแทรกเตอร์ฟาร์มจังหวัดขอนแก่นนะครับผม วันนี้เราพาเด็กๆมาดำนานะครับผมนะครับทุ่งนาของเรานะครับ ครับผม เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด นะครับผมมาลองไถนานะครับผม ไถจริงนะครับทดลองไถจริงเลยนะครับผมคันนี้เราเปิดในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับผมไปพร้อมใบดันแล้วก็เป็นผานพวนเจ็ดนะครับ ใบดันแล้วก็เป็นผานพวนเจ็ดนะครับส่วน แอล สี่สิบ เรานะครับผมมาลอง ไถนาเหมือนกันนะครับผมอยู่ข้างล่างนะครับ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด คันนี้นะครับผม สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับผมจุดรั่วซึมยังไม่มีนะครับ เบาะก็ยังไม่ขาดนะครับผม สวยๆเลยเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับ ครับผม สันติแทรกเตอร์ฟาร์มนะครับผม อยู่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ร้านเราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ครับผมนี่พาเด็กๆลูกๆนะครับผมมาดำนานะครับ แอล สี่สิบ ของเรานะครับผมคันนี้ สี่แสนห้าหมื่น บาทดาว สี่หมื่นห้าพัน นะครับผมดาว สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลองไถนะครับนี่ครับผม ครับ สวยนะครับผม เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด สภาพนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยเก้าสิบ เอาสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมียางสึกหรอเล็กน้อยนะครับผม หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับผมสนใจทักมานะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นเองไปพร้อมใบดันแล้วก็เป็นผาน ควนเจ็ดสวยๆเลยนะครับ ครับผม